สำหรับคุณวีนแล้วคิดว่าฤดูกาลหน้า
ครับ
เราจะเป็นยังไง คือฤดูกาลนี้เนี่ยหลายคนก็พูดนะ ผมเองก็คิดเหมือนกันว่า คือเราโชคดีด้วยหนึ่งโอเคเรามีฝีมือ แต่หนึ่งคือเราโชคดีตรงที่ว่าเชลซีแผ่ว
ครับ
ลิเวอร์พูลแผ่วนึกไหมสเปอร์แผ่วอ่ะคือสามทีมใหญ่นัดกันแผ่วหมด
ครับ
แต่ฤดูกาลหน้าเนี่ยโอ้โหแน่นอนว่าเชลซีเปลี่ยนกุนซือลิเวอร์พูลก็เอาจริงสเปอร์ก็เปลี่ยนกุนซือแน่นอนอยู่แล้ว
อา
ตรงเนี้ย
ใช่
ในมุมของคุณวินคิดว่าปีหน้าฤดูกาลหน้าเนี่ยนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเป็นยังไง
ก็ตามที่พี่ออฟว่ามาเลยว่าไอ้ทีมเหล่านี้ที่มันสะดุดไปในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยฤดูกาลนี้มันมาแน่ เขามาแน่ ฉะนั้นผมมองว่าการที่เราจะรักษาระดับ
เออเออ
top 4 ไปได้ในซีซั่นที่ถึงเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก ว่ากันตามตรงคือยากโคตรๆเลยแหละ ไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะ
อา
แต่บอกว่ายากมากๆส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า
อืมๆ
เอาจริงๆจบครึ่งบนของตารางได้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะในซีซั่นต่อจากนี้ เพราะด้วยความที่ว่าโปรแกรมเราก็จะมากขึ้น
อา
เราเจอทั้งบอล
ใช่
คาราบาว FA แชมเปี้ยนส์ลีกอีก
เออๆ
เราเคยมีบทเรียนมาแล้วในปีที่เราจบที่5
ครับ
เมื่อ10 ปีที่แล้วว่าปีนั้นเราจบที่5และได้ไปยูโรป้า
อืม
ถ้าเราไม่เสริมนักเตะ อย่างที่ควรจะเป็นน่ะ สุดท้ายเรา
ครับ
จะลำบาก ในลีกก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในปีนั้นที่เรามาหนีตกชั้น ถึงแม้ว่าโอเคในยูโรป้าเราเข้าถึงรอบ8ก็ตาม
อืม
แล้วก็ยังมีบทเรียนที่มันเกิดขึ้นกับ ในหลายๆทีมที่ผ่านมา อย่างเช่นเวสต์แฮมหรือเลสเตอร์อย่างเงี้ยที่ช่วงนึงก็ลุ้นแย่งพื้นที่ top 4 มาตั้งหลายฤดูกาล อย่างเลสเตอร์อย่างเงี้ยลุ้น
ครับ
top 4 เฉียดฉิว
อืม
top 4 มาตั้งหลายปี มาปีนี้ตกชั้น หรืออย่างเวสต์แฮมผมว่าเวสต์แฮมเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเราเหมือนกันว่าแบบประคองตัวอยู่ในเลขตัวเดียวขนาดทีมก็ถือว่าใช้ได้ทีมหนึ่งเหมือนกันที่แบบเราจะขึ้นไปอีก
อืมๆ ครับ อืม
step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายปีนี้เขาต้องมาหนีตกชั้น ถึงแม้ว่าโอเคจะได้คอนเฟอเรนซ์มาก็ตาม
อืม
แต่ว่า
ครับ
เราก็ไม่อยากให้ทีมมันดิ้นรนในลีกแบบเนี้ย ฉะนั้นผมมองว่า
อืม
ยากมากที่เราจะแบบ จะรักษาตำแหน่ง top 4 ได้ ถ้าเราจบ top 4 ได้จริงคือโคตรโบนัสจริงๆนะในฤดูกาลที่ถึงเนี้ยถ้าว่ากันตามตรง
เนาะ
เอาจริงผมหวังว่า จบครึ่งบน top 10 ก็ถือว่าโอเค
ครับ
แต่จริงๆนะแอบหวังถึง top 6 แหละ ถ้าเราแบบ จบใน top 6 ได้ผมว่าประสบความสำเร็จแล้วนะในซีซั่นที่ถึงเนี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า
<chuckles> เออๆๆ
เราจะเสริมใครเข้ามาได้บ้าง แล้วเอ็ดดี้ฮาวจะวางแผน
อืม
rotation ผู้เล่นแต่ละชุดยังไง ผมว่ามันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะ เสริมผู้เล่นด้วย
อืม
แท็กติกของโค้ชด้วย
อืม
โมเมนตัมที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้อีก ถ้าเราเริ่มต้นดีออกสตาร์ทฤดูกาลดี
อืม
ผมว่า มันก็จะเสริมความมั่นใจไปในโปรแกรมต่อจากนี้ได้ กลับกันถ้าเราแบบออกสตาร์ทแย่เหมือนเวสต์แฮมเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะเป
ครับ อืม
เราผมว่าสำคัญเลยคือโมเมนตัมของทีมในช่วงต้นซีซั่นน่ะสำคัญมาก ถ้าเราเริ่มต้นดีอ่ะ ผมว่ามันจะต่อยอดไปถึงแบบช่วงเวลาต่อจากนี้ได้
ครับ
แต่ดูโปรแกรมในลีกต้นฤดูกาลเนี่ยโหหนักชิบหายเลย
อืม
<chuckles> หนักมากที่แบบเปิดมา
เออ 5 นัดแรก
5 นัดแรกหนักมาก
5นัดแรกนี่คิดว่าจะได้สักกี่แต้มนี่
โอ้โฮ
<chuckles>
5 นัดแรกผมรู้สึกว่าเราได้สัก 6-7 แต้มนี่ก็เก่งแล้วนะ
คืออันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะ5นัดแรกถ้าผมจำไม่ผิดคือมีเจอวิลล่าใช่ไหมในบ้านเยือนซิตี้
เออ ใช่
กลับมาเล่นในบ้านเจอลิเวอร์พูลใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็เจอไบรตัน
แล้วเจอไบรตันถูกป่ะแล้วก็เบรนท์ฟอร์ด
ใช่ ใช่ 4 นัดแรกหนักมาก
อ้าวกี่แต้มนะ
ผมมองว่า
<chuckles>
7 แต้มเนี่ยเก่งมากแล้ว 7 แต้มเนี่ยเอาจริง
<laughs>
ๆ <chuckles>
เอาเดี๋ยวงั้นถามคุณผู้ชมเลยถามเพื่อนๆแฟนๆทูนามี่5นัดแรกในพรีเมียร์ลีกคิดว่าเราจะได้สักกี่แต้มหนักหนาจริงๆอันนี้ต้องยอมรับนะ
อืม